นี่ก็ที่เข้าไปรอบนึงแล้วมึงบอกว่าท่วมอีกรอบนึง
ไป เลาะเบิ่งน้ำบ้านซืนก็บ่ท่วมดอก
ท่วมมันท่วมที่เป็นก้อนพุ่นน่ะ
ติ
เป็นก้อนหัวถนนขึ้นมาจนมา เขาพากันยกย่อปันมาบุญเดือนสามเดือนสี่พุ่นวะ เมื่อวานนี่ก็
แต่วัน
จนมา
เมื่อวานไม่ได้ไปเด้
มันท่วม
ทีนี้
มันหวดถนนขึ้นมาไปสั่นแต่มือก้อนมือฝนตกขนาด เมื่อวานนี่คนอยู่น้ำทงน้ำมันเป็นบุญเดือนสามบุญคนยกย่อเมื่อวานเนี่ย
มีแนวโน้มมันดีตกมาอยู่เด้เพิ่นว่าพายุมาอีกไหมอยู่
อยู่บ้านเนี่ยเต็มปีรีขึ้นมาเลยนะ น้ำคลองอ่ะ เมื่อวานนี่คนยก มันหวดถนนแล้วมันยก
ดีแต่ตรงนี้บ่ท่วมเข้าเขาเนาะ มันบ่ได้ยินแนวโน้มว่ามันสิมาอีกไหมอยู่เด้ล่ะ ให้เบิ่งมันสิมา
ท่วมแห้งนะของอีกมันนั่น
มันสิมาเส้นบ้านเฮาบ่ซั่นเด้
ตรงที่สามมันเป็นเพี้ยแล้วนะ นี่มันเป็นเข่าหยอด มีเข่าปักมีเข่ามันเข่าหยอด
ถ้ามาสำนีนบ่เป็นหยังดอก ยกหาเบิ่งยกยอน่ะ เอาได้ปลาซิวเต้นลงแรงๆอยู่
มันเป็นบางเทียบางบาทจะเป็นกำ บาทจะโตสองโต เจ้าแม่ได้ตะเพียนจะบอกย่างที่นี่
อยู่ไส
ตะเพียน
อยู่นี่ติ
นี่นี่แหละยกย้อนอยู่ ตัวเราแบบฟังก็ถึงบาทฟังอะไรก็มา
เด็กก็ได้อยู่หั่นน่ะ
อยู่ที่เจตนาเอามือก็ยังคิดมากเลยว่า
น้องเอาเนาะ ยกมาล่ะ
ยอมไหม